คือเจ้าละเจ้าไปอยู่ไหนไหน นี่ค่ะ
ผักกำเท่าไหร่คะ
ไม่ขายค่ะ ให้ฟรีค่ะ ร้านนี้ชอบแจก
ดูสิเนี่ยผักห้าบาทห้าบาท
ห้าบาทค่ะห้าบาท
ห้าบาทค่ะห้าบาทมีอยู่จริงนะคะ
ดูหน้าแม่ค้านะคะ สวย
ดู
เอาจาน
ค่ะ
สิคะ
ไหมจาน
นี่นี่นี่โอ้โห ผักเยอะแยะเลย นี่ผักบ้านบ้านชาวบ้านปลูกเองนะจ๊ะ
จ้า
กล้วยด้วย
ขนมก็มีจ้าห้าบาทกำมัดใหญ่มัดมัดใหญ่ค่ะ มัดบักใหญ่เลยค่ะห้าบาทค่ะ
อื ม ขนมเท่าไหร่คะคุณพี่
ห้าบาทค่ะ
อืม
อันนี้แค่สิบบาทเองนะคะ
จ้า ดูมะละกอนี่นี่สีสวยมาก
ก็ก็ห้าบาท
ห้าบาท
มันสิบบาทขนุนต้มห้าบาท
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
ไลฟ์สดเหรอ
โอ้โห ตลาดบ้านเราเป็นอย่างนี้นะคะ
อะไรก็ห้าบาท
อะไรดีจ้าแม่ค้าลูกค้ามาอีกแล้ว อะไรดีจ้า
ไปไม่ต้องซื้อ ไป
<laughs>
ไป